การปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์สามารถที่จะควบคุมเรื่องธาตุอาหารต่างๆได้ดี สามารถที่จะควบคุมเรื่องวัชพืชทำให้มะนาวเนี่ยสามารถที่จะติดดอกออกผลได้ดี ในขั้นตอนแรกเราจะนำดินลงไปในวงบ่อก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ส่วนที่เป็นดินทั้งหมด 9 ถังหลังจากที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะครับ วัสดุต่อไปส่วนของอินทรีย์วัตถุนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นใบไผ่ใบไผ่เนี่ยเราจะใช้ 2 ถังนะครับ เอาเข้ามาผสมรวมกันกับดินที่เราจะทำการปลูกนะครับ รวมไปถึงปุ๋ยหมักตัวปุ๋ยหมักแล้วก็จะใช้ประมาณครึ่งถัง หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้จอบผสมให้เข้ากันก่อน ต่อจากนั้นเราก็จะทำหลุมปลูกนะครับ เราจะเตรียมหลุมด้วยวิธีการขุด แล้วก็นำต้นมะนาวเข้ามาเปรียบเทียบความลึกการวางถุงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือประมาณลักษณะดินเดิม จากนั้นเราก็แกะถุงมะนาวในขั้นตอนการแกะต้องระวังนะครับ อย่าให้ดินในถุงแตกนำมาวางลงในหลุมที่เราเตรียมเลย จากนั้นให้เราโกยดินและวัสดุปลูกด้านข้างเข้ามา ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนในการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ในช่วงที่เราปลูกใหม่ๆ ควรที่จะรดน้ำอย่างน้อยก็วันเว้นวัน ตัวอย่างของต้นมะนาวที่เราทำการปลูกในวงบ่อซีเมนต์ต้นมะนาวจะมีความสมบูรณ์มาก การติดดอกออกผลหนึ่งกิ่งเนี่ยจะมีลูกค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งข้อดีของการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์นะครับข้อดีเลยก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ในการปลูกที่ไม่เหมาะสม รวมไปถึงการแก้ปัญหาในเรื่องของวัชพืชต่างๆ การควบคุมเรื่องธาตุอาหารต่างๆ มันจะง่ายต่อการจัดการการดูแลรักษา รวมไปถึงลักษณะของโรคที่เกิดกับมะนาว ก็จะไม่เป็นเทคนิคการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ